อืม สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทุกท่านครับที่ให้การติดตามรับชมช่องเราอยู่ในขณะนี้นะครับผมวันนี้ผมก็มาถ่ายทอดสดนะครับผมความน่ารักของน้องช้าง แห่งบ้านไร่บุญของเราครับที่ปล่อยอยู่รวมกันเป็นฝูงแบบนี้นะครับผมเพื่อให้ออกกำลังกายนะครับเราค่อนข้างที่จะไม่มีควานดูแลครับผมเราดูแลกันอยู่สอง สามีภรรยาสองคนนะครับผมสองผัวเมียก็เลยปล่อยให้ประมาณนี้ครับเวลาว่างเราก็จะปล่อยให้เดินประมาณนี้นะครับเพราะว่า ได้ออกกำลังกายด้วยได้เดินนะครับผมได้ชมทิวทัศน์นะครับแล้วก็ช้างก็ได้ผ่อนคลายด้วยนะครับผม ปูเป้สาวสวยของเรานะครับผมก็อยู่กับบัวตองเออนี่เออนี่ เอิร์ธ อยู่กับสาวบัวตองนะครับ เราทีมงานของเราดูแลกันประมาณนี้นะครับผม สำหรับน้องช้างของเรานะครับ ความสุขของน้องช้างนะครับประมาณนี้ คลิปของเรานั้นถ่ายทอดแต่ความเป็นจริงนะครับผมไม่ได้ถ่ายทำนะครับมีแต่ถ่ายทอดอย่างเดียวนะครับ หน้าตาเขามีความสุขมากๆนะครับผมสองสาว นะครับตรงนี้ปล่อยสีเชือกครับวันนี้ จอมบุญไม่ออกมาเพราะว่าอากาศมืดเหมือนฝนจะตกนะครับ ดูครับ เล่นบอลกับใบบุญกัน เอาไว้เอาไว้โยนทิ้งไว้ มานะครับเด็กน้อยเล่นบอล มานะครับเด็กน้อยเล่นบอลเอิร์ธมาแย่งบอลน้องดูสิแย่งได้ไหม เดี๋ยวนี่นี่นี่ก่อน เดี๋ยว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 กำลังห่วงอยู่ กำลังห่วงอยู่ตอนนี้ <laughs> กำลังห่วงอยู่จะให้ไหม จะให้ไหมจะให้ไหม เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวสะกิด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  สะกิดบอกสะกิด สะกิดเออเตะเตะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ใบบุญบอกไม่ให้ ใบบุญบอกไม่ให้ห่วงนะห่วงนะลูกบอลเนี่ยห่วงนะ ไม่ให้เออเออเออพยายามจะเอาเอาไปได้เออมาดิเอามาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเผลอก่อน เราใบบุญเผลอก่อน เออกินนมกินนมดูกินนม เดี๋ยวกินนมเดี๋ยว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 ได้โอกาสเออเออจะอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวโดนขาหลังใบบุญ นะครับอ่าอ่าอ่าเออจะย่องย่องย่องไม่ให้ไม่ให้บอก เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องกินนมก่อนให้น้องเผลอก่อน มีการเคลียร์ไปไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องให้น้องเผลอก่อนลูกให้น้องเผลอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว มันเออเขาจะไปเอาบอลเขาคืนแต่ใบบุญห่วงไม่ยอมให้ นะครับอ่ะค่อยๆเออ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 เอานี่ไปเขี่ยวอันนี้อันนี้ไปเขี่ยว เอาไม้เขี่ยวค่อยๆเอาค่อยๆค่อยๆย่อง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  ย่อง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  โอ้ เออเดี๋ยวเพิ่งเออเออเออใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแอบก่อนเออแอบแอบย่องย่องย่องอย่าทำแรงเบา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 เออเอาค่อยๆเขี่ยมาค่อยๆเขี่ยมาเร็วค่อยๆเขี่ยมาเร็ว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 เออ เออวิ่งหนีเออวิ่งหนีก่อนเออวิ่งหนีก่อนให้บุญให้บุญก่อนบุญบอกเออเออเออปล่อยเลยปล่อยเลย ไม่ยอมมาตามมาไปคืนบอกห่วงลูกบอลเออมานี่เดี๋ยวโดนลูกขาหลัง ไปก่อนโอ้ยใครมาขโมยบอลหนูเนี่ยบอก คนมากินนมเนี่ยพี่เอิร์ธมาทำอะไรเนี่ยเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธเดี๋ยวเพิ่งเอิร์ธเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เอิร์ธค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ เอิร์ธค่อยๆเคลียร์เอิร์ธก็จะเอาบอลเขาคืนใบบุญก็ห่วงมาก เอิร์ธเอิร์ธวิ่งหนีแล้ว ใบบุญบอกแหมเอิร์ธเอิร์ธมานี่จะไปข้างหลังเดี๋ยวโดนขาหลัง ห้ามเข้าข้างหลังนะใบบุญเขาชอบขาหลัง ใบบุญเขาเก่งขาหลังมาก เนี่ยครับผมเขาไม่ให้เขาไม่ให้เขาไม่ยอมเขาไม่ยอม เขาไม่ยอมเขาไม่ยอม ไม่ยอมให้ไม่ยอมให้พี่เอิร์ธก็จะเอาบอลคืนใบบุญก็ห่วง เอิร์ธมานี่อย่าอยู่ข้างหลังเดี๋ยวน้องจะเตะขาหลังเอา ให้น้องดูดนมก่อนให้น้องเผลอก่อนให้น้องเผลอก่อนให้น้องเผลอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องไปแอบดูดนมก่อนเดี๋ยวเราเราเราค่อยไปแอบเอา เดี๋ยวย่องไปเดี๋ยวย่องไป ระวังขาหลังนะอย่าไปใกล้นะขาหลังนะ <laughs> ดู เอ๊ะทำไมพากันมาแย่งบอลหนูอย่างนี้เนี่ย เอิร์ธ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 หนึ่งสองโอ้ไม่ให้ไม่ให้เขี่ยแล้ว ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้มานี่มานี่มาไม่ให้ไม่เป็นไรน้องเล่นก่อนให้น้องเล่นก่อนน้องอยากเล่นน้องกำลังหวงของเล่นอยู่ น้องไม่ให้น้องไม่ให้ น้องไม่ให้ไม่ให้ มานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนให้น้องดูดนมก่อนให้น้องดูดนมก่อนเผลอก่อนให้น้องเผลอก่อนมานี่นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้น้องเผลอก่อน เดี๋ยวเราค่อยแอบเอา เดี๋ยวให้เราค่อยแอบเอาดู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  มันไม่ง่ายหรอกนะพี่เอิร์ธจะมาแย่งบอลหนูมันไม่ง่ายหรอกนะ หนูรู้ทันพี่นะ หนูจะมาขโมยของหนูนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อืมเออไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวดูขาเราไปแล้วเห็นไหม <laughs> เอาขาบังไปแล้วเห็นไหมใบบุญเขาไม่ใช่ช้างโง่นะเอิร์ธฉลาดนะจะบอกให้เอิร์ธอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมานี่เดี๋ยวโดนขาหลังอย่าเพิ่งเข้าไปไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาทำไงจะเอาได้ก็เด็กไม่ให้อ่ะทำไงทำไง ก็ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ พี่เอิร์ธหนูไม่ให้หรอกพี่เอิร์ธจะเพิ่งมาหนูเล่นก่อน เอิร์ธเอิร์ธดูเอิร์ธ เอิร์ธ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  ดูดูดู ดูดูดูไม่ให้ไม่บุญบอกเอาขาสเกียร์ขาเคลียร์เคลียร์ไม่ให้เคลียร์ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้ให้ไหมไม่ให้ให้ไหมให้ไหม เอิร์ธวิ่งเลยเอิร์ธวิ่งเลยเอิร์ธเอิร์ธวิ่งเลย เอิร์ธเร็ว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  เอิร์ธเอิร์ธระวังขาหลังนะอย่าอยู่ข้างหลังนะห้ามให้อยู่ข้างหลังน้องอย่าอยู่ข้างหลังน้อง อยู่ข้างหน้าอย่างเดียว อยู่ข้างหน้าอย่างเดียวเดี๋ยวไปบุญโกง เอาเอา เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธอย่าอยู่ข้างหลัง เออห้ามอยู่ข้างหลังน้องนะอยู่ข้างหน้าอย่างเดียวน้องห้ามอยู่ตรงขาหลังเนี่ยอันตรายเพราะใบบุญเขากำลังห่วงบอล วิ่งเลย ตัวนี้มาแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่ะ ระหว่าง พี่เอิร์ธกับใบบุญใครจะแย่งบอลได้นะครับผมดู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 เอิร์ธจะอยู่ข้างหลังเอิร์ธไปข้างหน้าเอิร์ธข้างหน้าอย่างเดียวข้างหลังไม่ได้ใบบุญไม่ยอม เอาเอา เอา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  นะครับ ดูครับคลิปแย่งบอลคลิปแย่งบอล ไม่ให้ เอิร์ธมานี่เอิร์ธมานี่มานี่มานี่ไม่ให้แล้วถือไปแล้วเอิร์ธถือไปแล้ว ดูดูไม่ให้ไม่ให้ นะครับ วิดีโอนี้ครับผมต้องอยู่ภายใต้ความดูแลของผู้ใหญ่นะครับผมไม่สามารถปล่อยให้เด็กเล่นกับช้างได้นะถ้าไม่มีผู้ใหญ่ดูแลนะครับ อันนี้เป็นช้างของเราเองก็เลยสามารถปล่อยเล่นได้นะครับผมก็อยู่ภายใต้ความดูแลของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านการติดตามรับชม หนึ่งสองไปข้างหน้าหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง ไม่ทันใบบุญไม่ทันใบบุญไม่ทันใบบุญ นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เราขอให้ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับวันนี้ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ Thank you very much for watching. I love you everyone สวัสดีครับดูน้องเอิร์ธเข้าไปไม่ได้เอิร์ธมานี่เดี๋ยวจะตกสระมานี่ นะครับนี่ครับช้างของเราบรรยากาศดีมากนะครับผม ก็เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ Thank you very much for watching. Bye bye. I love you น้องเอิร์ธสวัสดีครับผม